กราบสวัสดีพี่น้องเมืองไทยเมืองนอกเมืองนาที่เคารพรักทุกท่านครับชายพนมมาเด้อพี่น้อง คือว่าคือถึงคือเก่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ คลิปนี้นะครับขอออกตัวก่อนเด้อว่าบ่ได้มาสอนผู้ใดแล้วก็ บ่ได้มาอวดหูอวดฉลาดนะครับขอออกตัวก่อนนะครับเด้อ คลิปนี้นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ตั้งใจฟังผู้ที่บ่ตั้งใจฟังก็คือสิบ่ได้ประโยชน์อิหยัง นี่คือคำแนะนำเลยครับเด้อ อ่ะวันนี้สิมาแชร์ประโยชน์อิหยังให้พี่น้องได้สดับรับฟังนะครับเด้อ ก็คือนะครับ การขับรถขับล่านะพี่น้องเนาะ อ่าชายพนมเนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนเนี่ยนะครับ ประมาณตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงทุ่มสองทุ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในการทำงานนะครับ ทีนี้นะครับสิมาบอก เก่าเล่าสิบสิมาแชร์ประสบการณ์นั่นแหละนะครับ ว่า เป็นจะไดนะครับปะ ถ้ารถดับกลางถนน ถ้ารถอุบัติเหตุกลางถนนก็คือรถรถดับรถวูบนะครับอาจจะเป็นหัวฉีดเสีย หรือว่าน้ำมันเบิดอีหยังก็แล้วแต่หรือว่ารถหัวนะครับ กลางถนนมีรถตามดากมานะครับเฮ็ดจังไดสิให้รอดจาก อุบัติเหตุนะครับมีอยู่สิ่งเดียวนะครับ ก็คือสมาธิยามินะครับ และก็สัญญาณที่สำคัญที่สุดก็คือสัญญาณมือนะครับ นี่นะครับ เขาก็ยกมือขึ้นเด้อพี่น้องเด้อจังซี่เด้อ สมมติว่าอ่ามีรถมีรถมาข้างหลังนะครับยกมือขึ้น แนมไปแล้ว ขอแบบว่า ขอความเมตตานะเอาง่ายๆนะครับ โบกมือเลยครับ รถเสียกลางทาง รถเสียกลางถนนนะครับ โบกมือแล้วก็ พยักหน้านะครับ คันหลังหูนะครับเขาเปิดไฟฉุกเฉินให้นะครับ หรือว่าเขาหูเขาก็ชะลอความไวนะครับ โบกมือนะครับแล้วก็พยักหัวนะครับ ขอร้องนะครับ ว่ารถเขาเสียนะครับเขาจะได้หูนะครับเพราะฉะนั้นเขาบ่หูนะครับโอกาสเกิดอุบัติเหตุมีหลายนะครับเออความปลอดภัยนะครับ การขับขี่ของชายพนมกะมาแบบไหนกลับแบบนั้นนะครับไม่แวะข้างทาง นะครับถ้าไม่จำเป็นนอกจากแวะกินข้าว แบบไหนล่ะนะครับก็คือเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ กับบ่อยากให้มันเกิดนะครับ บ่ว่ากับชายพนมเองหรือว่ากับพี่กับน้องทุกคนนะครับเพราะว่ามันบ่คุ้ม นะครับ การรอคอยประกันนะครับหรือว่าการรอคอยข้างทางการทะเลาะกันข้างทาง นะครับมันก็ เสียเวลาทั้งสองฝ่าย หรือว่าถนนลื่นนะครับ กะขี่รถห่างกันประมาณจัก สี่เมตรห้าเมตรนะครับตามดากนะครับเพราะว่าระยะในการเบรก นะครับเขาจะเบรกทันถ้าว่า ขี่จีดากไปนะครับขี่จีตูดไปมันก็จะเบรกบ่ทันนะครับเด้อ นะครับถนนลื่นนะครับเบรกไปปุ๊บนะครับความตกใจนะครับกำสองข้างเลยนะครับ อาจจะเฮ็ดให้รถเสียหลักรถทรายนะครับการประคองรถ ไม่มีแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์ได้พี่น้องเด้อบ่ได้มาบอกบ่ได้มาสอนบ่ได้เด้อเข้าใจตรงกันนะครับเด้อ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ตั้งใจฟังนะครับ กะ นะครับ ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับทุกท่าน โดยความเป็นห่วงใยจากชายพนมเด้อ อ่ะแล้วก็ส่องเครือข่ายน้ำเด้อพี่น้องฝากทุกท่านเด้ออ่ะมีข่าวมีข่าวยังกลับไปติดตามมึง อาสราบดีสำนีก่อนมือหลังพอกันในสวัสดีครับ